สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใครที่เกิดราศีกันย์ลองเข้ามาเช็คดวงชะตาคร่าวๆดูได้นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าจากดวงดาวเนี่ยที่โชว์มานะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ขยันหาเงินหาทองมากนะคะ หรือ หัวคิดคุณเนี่ยนะคะ จะ คิดในเรื่องของแต่การได้มาซึ่งเงิน มีไอเดียใหม่ๆในการได้มาซึ่งรายรับทางการเงินเพิ่มนะคะทำอย่างไรถึงจะมีรายได้เพิ่ม มีรายรับเพิ่ม เป็นช่วงที่ขยันหาเงิน หรือกำลังมองในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างแล้วมันก่อเงินก่อผลกำไรเข้ามาให้กับดวงชะตาของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่ขยันขันแข็งในการทำงานทำการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังอยู่ในมุมที่ดีหรือมันเรียกว่าการเงินเนี่ยก็ยังคล่องตัวอยู่ในสภาพคล่องนะคะ มีโอกาสที่จะ มีที่พึ่งทางการเงิน มีคนให้การสนับสนุนเรื่องเงิน มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินการทอง เช่น เรื่องเงินเนี่ยถ้าคุณกำลังดำเนินการเกี่ยวกับเงินกับทองนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินตามที่คิดตามที่หวัง บางท่านเนี่ยรอกู้เงินจากธนาคารก็มีโอกาสได้เงินตรงนั้น หรือบางท่านไปหยิบยืมเงินจากบุคคลภายนอก ก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากตัวบุคคลด้วยเช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยก็เป็นช่วงที่ขยันหาเงินเป็นอย่างมาก นะคะ แล้วก็ หัวคิดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะหมกมุ่นในเรื่องการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ต้องบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้ลาภผลทางการเงินจากวาจาของคุณเองนะคะ ใช้วาจาคำพูด โน้มน้าวไปในทางที่ดี ใช้วาจาคำพูดพูดแต่สิ่งดีๆ ถ้าอยากได้เงินก็คือพูดทุกวันว่าวันนี้ฉันต้องได้เงินเท่าไหร่ ฉันต้องหาเงินให้ได้มากๆ คือมันต้องมีเป้าหมายหรือมีเป้าหมายหรือว่าคอย เขาเรียกว่ามันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งให้พูดแต่ในสิ่งที่ดีในเรื่องการเงินการทองนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่วาจา จะนำพาซึ่งทรัพย์ทางการเงินเข้ามานะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนี่ยก็ถ้าคุณใช้วาจาพูดในทางที่ดีเกี่ยวกับการงานของคุณก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น คุณจะได้รับการ เรียกว่าคุณจะมีอัธยาศัยที่ดีขึ้น หรือได้รับความรัก ได้รับความชื่นชม มีคนรักใคร่มากขึ้นนะคะ คือเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ในการพูดมากนะ สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ทำอะไรดำเนินการอะไรเกี่ยวกับงานและเงินมีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยคุณจะมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนช่วยเหลือทางการเงิน ไม่ว่าจะมาจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้นะคะ แต่เรื่องเงินเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือนะคะการเงินยังคล่องตัวการเงินสามารถที่จะ ผ่านหรือสามารถที่จะคล่องแคล่วเขาเรียกว่ามันมีใช้จ่ายอยู่นะตลอดในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่ายังไม่ขัดสนทางการเงินละกันต่อมาเรื่องงานมีโอกาสเกิดช่องทางทางการงานใหม่ๆนะคะหรือมีโอกาสใหม่ๆทางการงานเกิดจ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ทางการงานเกิดขึ้นการงานขยับขยายมีความถนัดความเชี่ยวชาญในงานของตนมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องเงินก็มีโอกาสเกิดช่องทางรายรับใหม่ๆทางการเงินเข้ามามีรายได้เสริมรายได้พิเศษเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยงานกับเงินเนี่ยควบคู่กันเลยนะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถ้างานดีเงินก็ดีถ้าเงินดีงานก็ดีเข้ามาจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยจากดวงดาวที่แปลมานะคะ ราศีกันย์ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดหรือมีโอกาสไปกราบสักการะไหว้พระนอนนะคะที่วัดใดก็ได้ที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากท่านจะเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีกันย์นะคะแล้วก็ดวงมีโอกาสที่จะได้พบปะในเรื่องของกลุ่มเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าญาติมิตรเก่ามีคนเก่าๆติดต่อเข้ามาหาคุณ ญาติเช่นเพื่อนที่ห่างหายไปนานเนี่ยอยู่ดีติดต่อมาถามสารทุกข์สุขดิบคุณหรือว่า คุณมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆไปยังวัดวาอารามก็ได้นะคะเพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่ 1-15 กุมภาพันธ์ไปเลย ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันนะคะมีโอกาสที่จะไม่ลงรอยกันถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานชอบจ้องจับผิดคุณ มีเพื่อนร่วมงานบางคนอิจฉาริษยาคุณจ้องจับผิดคุณ นะคะทำอะไรเนี่ยเพื่อนร่วมงานคนนี้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าที่ควร หรือคุณไปประสานงานกับเขาไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยหน้าที่แห่งงานเนี่ยเขาไม่ค่อยให้การสนับสนุนหรือไม่ค่อยให้การช่วยเหลือเท่าที่ควร มีโอกาสมีปัญหาหรือขัดแย้งหรือมีเรื่องบาดหมางใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนเกิดขึ้นได้ นะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดีได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าเป็นที่รักใคร่ชอบพอสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการงานอยู่แล้วชาวราศีกันย์จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจในเรื่องของหนี้สินนะหรือมีเรื่องเหนื่อยใจในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าไม่ว่ามีปัญหาอะไรจะสามารถไกล่เกลี่ยเจรจาทุเราเบาบางลงไปได้นะคะส่วนในด้านของสุขภาพชาวราศีกันย์ต้องระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบของแหลมทิ่มตามการผ่าตัดผ่าเจาะอุบัติเหตุนะคะก็ อย่าเดินทางไปไหนไกลนะจะเป็นในลักษณะนี้เลยเดินทางไปไหนมาไหนก็คือต้องระมัดระวังตัวแต่ด้วยอิทธิพลของ ดวงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะคะหรือเป็นช่วงที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์มากขึ้นถือศีลห้ามากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีเหตุแห่ง จิตที่เป็นกุศลมากขึ้นกว่าเดิมจิตแห่งความเมตตามากกว่าเดิมนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าใกล้ศาสนามากขึ้นเป็นในลักษณะนี้ด้วยทำอะไรก็จะ มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างคอยเตือนใจเรานะเขาเรียกว่ามันมีเซนส์ละกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในด้านของความรักคนโสด คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะหรือได้รับการช่วยเหลือจากคนที่คบหาดูใจอยู่นะคะแต่ว่าความรักของคนโสดเนี่ย ก็ถือว่ายังค่อยเป็นค่อยไปยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากหรือยังไม่ได้โดดเด่นเพราะฉะนั้นคบหาใครก็ดูดูกันไปก่อนสำหรับชาวราศีกันย์นะคะคนมีคู่ คู่ครองคนรักให้การช่วยเหลือดีนะคะยังคงพึ่งพา คู่ครองคนรักของตัวเองได้นะคะ หรือจะแปลว่าคุณกับคู่มีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันมีโอกาสได้ทำบุญมากขึ้นมีโอกาสได้ไป ทำสิ่งดีร่วมกันทำบุญร่วมกันไปทำในเรื่องของการสะสมบุญร่วมกันเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะก็โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ